จัดทัพรับศึกวอสต็อก สองพันยี่สิบสอง ค่ะ กระหึ่มซ้อมรบทหาร ห้าหมื่น นาย จีนจับมือรัสเซียคิกออฟกำลังผสมป้องกันสันติภาพโลก สถานการณ์ร้อนระอุในความขัดแย้งแข่งขันของมหาอำนาจตะวันตกและผู้ท้าชิงอำนาจหลายขั้วฝั่งตะวันออก สหรัฐและยุโรปพร้อมบริวารได้ประกาศสงครามกับรัสเซียอย่างเปิดเผย โดยอาศัยสนามรบยูเครนด้วยสงครามตัวแทน ที่ใกล้จะเปิดหน้าชนกันแบบเปิดเผยระหว่างนาโต้กับรัสเซีย รัฐมนตรีช่วยต่างประเทศรัสเซียค่ะนายสเกลลับลอฟตั้งข้อสังเกตในการให้สัมภาษณ์สื่อว่าการทุ่มเทหนุนสงครามตัวแทนในยูเครนของตะวันตก สะท้อนระดับความเกลียดชังของฝ่ายตรงข้ามต่อรัสเซียนั้นไม่ธรรมดา จึงได้เห็นภาพการรวมพลของกลุ่มพหุขั้วอำนาจใหม่ทั้งด้านการเคลื่อนไหวทางทหาร และการกระชับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจกับพันธมิตรที่เป็นรูปธรรม โดยรัสเซียเป็นเจ้าภาพอย่างเอาการเอางาน ล่าสุดจีนได้เปิดเผยเป้าหมายของการฝึกซ้อมข้ามชาติที่รัสเซียเป็นเจ้าภาพปฏิบัติการซ้อมรบวอสต็อก สองพันยี่สิบสอง ว่าเป็นการฝึกกำลังทหารเพื่อวางกำลังรบ โดยเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังผสมที่สามารถปกป้องสันติภาพในภูมิภาคได้ ด้านผู้เชี่ยวชาญย้ำว่าจีนรัสเซียและพันธมิตรซ้อมรบเพื่อรักษาสันติภาพในภูมิภาคสกัดกั้นผู้ก่อปัญหา แม้ไม่ได้เอ่ยนามก็สันนิษฐานได้ว่าหมายถึงสหรัฐและพันธมิตรตะวันตก นั่นเองที่กำลังปลุกปั่นสงครามตัวแทนในเอเชียแปซิฟิกผ่านคำถามไต้หวัน วันที่ เจ็ด กันยายนค่ะ สำนักข่าวซินหัวและรัสเซียทูเดย์รายงานว่าจีนส่งทหารกว่า สองพัน นาย เข้าร่วมการซ้อมรบวอสต็อก สองพันยี่สิบสอง ที่ตะวันออกไกลของรัสเซีย ก็มีประเทศทั้งหมด สิบห้า ประเทศเข้าร่วมในการฝึกซ้อม ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กันยายนนี้ ในเขตตะวันออกไกลของรัสเซีย การฝึกซ้อมรวมถึงการฝึกเจ้าหน้าที่ทั่วไปสำหรับผู้บังคับบัญชาการทหาร และการซ้อมรบภาคสนามสำหรับกองทหาร ผู้เข้าร่วมจากต่างประเทศได้ส่งทหารไปฝึกร่วมกับกองกำลังรัสเซียอย่างคึกคัก รายชื่อแขกที่เข้าร่วมฝึกร่วมกับรัสเซียได้แก่จีน อินเดีย อาเซอร์ไบจาน แอลจีเรีย อาร์เมเนีย เบลารุส คาซัคสถาน คีร์กิสถาน มองโกเลีย นิการากัว ซีเรีย ทาจิกิสถาน ลาว และเมียนมาค่ะ พลเอกวลาดิมีร์ โอเมนิยาโนวิช ให้สัมภาษณ์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ตามวิดีโอที่เผยแพร่โดยสวิตดาทีวีค่ะ สื่อทางการของกระทรวงกลาโหมรัสเซีย เขากล่าวถึงเป้าหมายหลักของงานว่าเป็นการสร้างกองกำลังผสมที่จะวางแผนและดำเนินการปฏิบัติการทางทหารพิเศษ ที่มุ่งสร้างสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาค ตามรายงานของกระทรวงกลาโหมรัสเซีย การซ้อมรบครั้งนี้เกี่ยวข้องกับทหารต่างชาติจำนวนล่าสุด หกพัน นายจากประเทศสมาชิก และพันธมิตรขององค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้และองค์การสนธิสัญญาความมั่นคงร่วมของอดีตสหภาพโซเวียตและประเทศอื่นๆ ร่วมกับกองทหารรัสเซียเป็น ห้าหมื่น นาย เครื่องบิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ลำ เรือรบ หกสิบ ลำ และเรือสนับสนุนจำนวนหนึ่ง โดยฝึกรบทั้งทางบกทางอากาศและทางทะเล กองทหารจีนจากกองกำลังภาคพื้นดิน กองทัพเรือและกองทัพอากาศ สังกัดกองบัญชาการภาคเหนือของ พี แอล เอ มีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมพวกเขามาถึงสถานที่ฝึกซ้อม โดยทางรถไฟทะเลทางอากาศ และการขนส่งทางเครื่องยนต์ พร้อมกับยานพาหนะประเภทต่างๆมากกว่า สามร้อย คัน เครื่องบิน ยี่สิบเอ็ด ลำ และเรือรบ สาม ลำด้านผู้เชี่ยวชาญทางทหารของจีนกล่าวว่าการมีส่วนร่วมของกองทัพจีนในการซ้อมรบวอสต็อก สองพันยี่สิบสอง ที่จัดโดยรัสเซีย ไม่ได้มุ่งเป้าไปที่บุคคลที่สาม และมีวัตถุประสงค์เพื่อปกป้องสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค หลี่ยงกวนค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยการพัฒนาสังคมแห่งเอเชียที่ศูนย์วิจัยเพื่อการพัฒนาแห่งสภาแห่งรัฐกล่าวว่าความสัมพันธ์จีนรัสเซียแสดงถึงความไม่เป็นพันธมิตร การไม่เผชิญหน้าและการไม่กำหนดเป้าหมายของบุคคลที่สาม ซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานสำหรับกิจการระหว่างประเทศรอบด้านระหว่างทั้งสองประเทศ เขากล่าวเสริมว่าการฝึกซ้อมของรัสเซียได้ดำเนินการบ่อยครั้ง และไม่ได้กำหนดเป้าหมายฝ่ายอื่นใดทั้งสิ้น ซูเต๋าค่ะ อดีตนักวิจัยของสถาบันความสัมพันธ์ระหว่างประเทศร่วมสมัยของจีนกล่าวว่า ความหลากหลายของประเทศที่เข้าร่วมสะท้อนให้เห็นอย่างเต็มที่ว่าการซ้อมรบร่วมกันเป็นงานแลกเปลี่ยนทางทหารแบบเปิด ไม่เหมือนที่ประเทศตะวันตกและสื่อบางประเทศอ้างความชอบธรรม แอบซ้อมรบโดยไม่แจ้งกำหนดการ ซูกล่าวว่าประเทศตะวันตกถือตนเป็นเจ้าโลก พวกเขามักจะมองว่าความร่วมมือทางทหารจีนรัสเซีย เหมือนกับพันธมิตรทางทหารที่เป็นปฏิปักษ์ ความร่วมมือทางทหารจีนรัสเซียมุ่งเป้าไปที่การรักษาสันติภาพ และเสถียรภาพในภูมิภาคมาโดยตลอด อเล็กซานเดอร์ โฟมินค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียกล่าวว่าการฝึกซ้อมปฏิบัติการวอสต็อก สองพันยี่สิบสอง ซึ่งดำเนินไปจนถึงวันพุธที่ เจ็ด กันยายนนี้ มีลักษณะเป็นการป้องกัน และไม่ได้มุ่งเป้าไปที่รัฐใดรัฐหนึ่ง หรือกลุ่มพันธมิตรทางทหารกลุ่มใดโดยตรงค่ะ
พิเศษครับท่านผู้ชมสำหรับทุเรียน lover นะครับอันนี้แบบแกะเนื้อเนี่ยทุเรียนก้านยาวเกรดพรีเมียมนะครับแกะพร้อมทานหวานอร่อยหนึ่งกิโลกรัมครับ สองพันเก้าสิบเก้า บาท ซื้อ สอง กิโลกรัมนะครับลดทันที หนึ่งร้อย บาทส่งฟรีกันไปเลยครับอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับทุเรียนแกะเนื้อพร้อมทานนะครับหมอนทองปราจีนเกรดพรีเมียมเนื้อสีเหลืองแห้งเนียนนะหอมมันหนึ่งกิโลกรัม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สองกิโลกรัมลดไปเลยเท่าไหร่ห้าสิบ บาทส่งฟรีไหมส่งฟรีถ้าท่านผู้ชมอยากได้ทุเรียนแบบยกลูกนะครับอันนี้มาเลยครับทุเรียนหลงลับแลนะครับจากที่ไหนอิตรดุษ อุตรดิตถ์อุตรดิตถ์ครับทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับจากอำเภอลับแลนี่เริ่มเลย หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะครับไม่มีเสี้ยนเนื้อละเอียดนะครับกลิ่นหอมดอกไม้ป่าอ่อนๆรสชาติหวานมันนะครับมาตรฐาน จี ไอ นะครับเนี่ยซึ่งได้รับการจดทะเบียนว่าเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของอุตรดิตถ์นะครับหนึ่งลูก หนึ่งจุดห้า กิโลครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพันหนึ่งทอนบาทหนึ่งแต่ถ้าซื้อสองลูกลดไปเลยหนึ่งร้อยบาทครับ